สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้แจ็คมีของดี จะมาแนะนำครับผม ใครเอ่ยที่มีปัญหาเรื่องผมบางบ้าง สำหรับแจ็คนี่เป็นนะฮะ เนี่ย แอบไว้แอบไว้ ดูนะ เห็นไหม เห็นปะ เนี่ยต้องหวีผมปิด แต่ว่า ตอนนี้ครับ แจ็คมีเคล็ดลับใหม่ มีของดีนะครับ ที่จะมาบอกทุกคน ซึ่งตัวแจ็คเองก็ใช้ด้วย นี่ครับผม Increase Magic Hair เป็นสเปรย์เซรั่มนะครับ เป็นเซรั่มปกปิดผมบางนะฮะ นี่ครับ ดูนะฮะ เนี่ยนะฮะ เห็นไหม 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 นี่นะ ฉีด ห่างนิดนึง เห็นไหมเพื่อน เรียบร้อยครับ หายไปแล้ว นี่เป็นไง โอ้โห เฉียบจริงๆ นี่ครับ Increase Magic Hair นะฮะ เซรั่มปกปิดผมบาง ไม่ใช่แค่ปกปิดผมบางเท่านั้น ยังเป็นเซรั่มที่ช่วยบำรุงเส้นผมของคุณให้แข็งแรงด้วยนะครับ นี่นะครับ ฉีดไปเมื่อกี้เนี่ยแป๊บเดียวเองนะ ฉีดฟึบ มันก็จะปกปิดเลยนะฮะ สร้างบุคลิกภาพที่ดีนะฮะ ปิดเลย แล้วรอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะฮะ ให้แห้งอย่าเพิ่งไปจับนะครับ ก็ พอแห้งเสร็จแล้วก็จะดูเป็นธรรมชาติเลย เหมือนผมเราไม่บางอีกต่อไป เห็นไหม เห็นไหม นี่บำรุงด้วย แล้วก็ปกปิดผมบางด้วย ช่วยเสริมบุคลิกเรานะครับ ระหว่างออกไปนอกบ้าน นี่ Increase Magic Hair นะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปตามเลยครับ สำหรับคนที่มีปัญหาผมบางครับ